วันนี้อยู่กับ ZMI Premium Series นะคะ ก็มาทั้งหัวชาร์จ 20 วัตต์ หัวชาร์จ 30 วัตต์ แล้วก็มี power bank 5,000 มิลลิแอมที่ใช้งานเนี่ยเป็น MagSafe ได้อีกด้วยค่ะ แต่ว่าเราจะมาเริ่มที่ตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ กับตัวหัวชาร์จ 20 วัตต์ ตัวนี้ชื่อว่า ZMI A01 Crystal GaN 3 20 วัตต์นั่นเองค่ะ เจ้า 2 ตัวนี้มีอะไรดี เดี๋ยวอุ้มพาไปดูกันเลย มาเริ่มกันด้วยเรื่องของสีละกันนะคะ เจ้าตัวนี้จะมาทั้งหมด 2 สีด้วยกัน อันนี้คือสีฟ้านะคะ ก็จะออกเป็นแนวพาสเทลน่ารักเลย อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาวใสๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากคริสตัลนะ และสิ่งที่ผมชอบคือเขาเก๋มากเลย ที่ตัวของมันเนี่ยจะใช้เป็น 2 สี 2 วัสดุนะคะ ที่ด้านบนด้านล่างเนาะ ตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับโลโก้ ZMI ด้านหน้าเนาะ แล้วก็ด้านบนนะคะ จะเป็นพอร์ต USB Type C ส่วนด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะมากับหัวปลั๊กที่สามารถจะพับเก็บได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถจะพกพาเนี่ยไปใช้ได้ทั่วโลกเลยนะ นอกจากมันจะขนาดเล็กแล้วนะคะ ตัวนี้ยังรองรับนะแรงดันเนี่ยที่ 100-240 โวลต์อีกด้วย แล้วตัวมันเล็กแบบนี้นะคะ ก็คือเล็กกว่านะอะแดปเตอร์ของทาง Apple ถึง 29% ที่สำคัญค่ะยังชาร์จได้ที่ 20 วัตต์นะเท่ากันนะคะ ทีนี้อุ้มจะชั่งน้ำหนักให้ดูนิดนึงว่าน้ำหนักของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อ่ะดูกัน น้ำหนักของมันนะคะ เพียงแค่ 41.7 กรัมเท่านั้น เบามากทุกคนอยากให้ดูนะคะในมืออุ้มนิดนึง นี่เทียบกับมือซึ่งมืออุ้มเล็กแล้วนะ เทียบกับมืออุ้มเล็กกว่าอีกอ่ะ คือจริงๆเนี่ยอุ้มอ่ะใช้งาน ZMI นะคะ หัวชาร์จ ZMI เนี่ยเรียกว่าเกือบจะทุกรุ่นเลย แต่ตัวนี้อุ้มชอบมากเพราะว่าคุณพกเนี่ย2อันเงี้ยไปไหนมาไหนนะคะ ได้สบายๆเลย ยังไม่พอค่ะ เจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะ ที่เป็น gallium nitride หรือว่า GaN 3 อีกด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีการคุมอุณหภูมินะคะ ลดความร้อนสะสม แล้วก็รักษานะคะ ตัวแบตเตอรี่ของเราเนี่ยไม่ให้เสื่อมง่ายได้อีกด้วยทีนี้เวลามาใช้งานจริงเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จแบบ PD หรือว่า Power Delivery นะคะที่ 20 วัตต์เนี่ยเป็นรูปแบบการชาร์จเดียวกับ iPhone เลย วิธีการทำงานของมันนะคะก็คือที่ 0 ถึง 80% เขาเนี่ยจะเรียกว่าใช้กำลังไฟนะคะที่ค่อนข้างสูง เพื่อให้การชาร์จของคุณเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่ 81 นะคะถึง 100% เนี่ยก็จะปรับกำลังไฟลงเพื่อถนอมนะคะแล้วก็รักษาแบตเตอรี่ของคุณนั่นเอง ยังไม่พอค่ะเจ้าตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยถึง 5 ชั้นนะคะประกอบไปด้วยระบบป้องกันอุณหภูมิเกินนะคะ ระบบป้องกันการฟ้าผ่า ระบบป้องกันการลัดวงจรนะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันแรงดันไฟเกิน มีระบบป้องกันกระแสไฟฟ้าเกินอีกด้วยนะคะ ส่วนการรับประกันนี่เลยเขาจะรับประกันนะคะ ยาวนานถึง 2 ปีนะ ในราคาเพียงแค่ 499 บาทเท่านั้น ซึ่งเดี๋ยวอุ้มมีโค้ดส่วนลดช่วงท้ายนะคะ สามารถเอาไปเติมกันได้ แต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวอุ้มพาไปดูตัว power bank กันก่อนเลยสำหรับตัว power bank นะคะ ชื่อเต็มๆของมันคือ ZMI P02ZM MagFit นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับความจุ 5,000 มิลลิแอมแต่ให้ทุกคนดูความบาง ตัวนี้บางมากนะคะ บางเพียงแค่ 12.3 มิลเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่บางอย่างเดียว เพราะอุ้มจะชั่งน้ำหนักให้ดูว่าเจ้าตัวนี้หนักเพียงแค่ 139.7 กรัมนะคะ หรือว่าประมาณ 140 กรัม เฮ้ยเบามากนะ แล้วเวลาที่คุณใช้งานนะคะ คุณสามารถใช้งานได้ทั้งการชาร์จนะที่เป็นแบบไร้สายก็คือร่วมกับ MagSafe นะคะ หรือว่าคุณจะเสียบนะคะที่พอร์ต USB Type C ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะ เอาวัสดุด้านหน้าก่อนละกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเคลือบนะเซรามิกแบบ double shot นะคะ มีความสวยงามแล้วก็เงางามดีเนาะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะใช้วัสดุนะคะเป็นหนังเทียม ไม่ทำให้ตัวเครื่องหรือว่าฝาด้านหลังนะของ iPhone ของเราเป็นรอยนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มอยู่ 1 ปุ่มนะคะ สามารถที่จะกดนะเพื่อดูสถานะนะคะของตัวแบตได้นะว่าเอ้ยชาร์จอยู่เท่าไหร่แล้วค่ะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีแรกก็คือการประกบไปที่ด้านหลัง iPhone แบบนี้ ก็คือเป็นการใช้งานร่วมกับ MagSafe นั่นเองค่ะ สิ่งที่ผมชอบก็คือตัวนี้มาพร้อมกับแม่เหล็กแรงดูดสูง เวลาที่เราไปแตะนะคะ หรือว่ามันไปขยับเขยื้อนมาหน่อยๆ มันจะไม่ขยับเนาะ หลายๆตัวนะคะ power bank ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เวลาที่มันแตะแบบนี้มันก็ขยับแล้วนะคะ หรือว่าคุณจะใช้นะการชาร์จนะคะ ก็คือเป็นพอร์ต USB Type C แล้วก็ใส่มาที่ Lightning นะคะ แบบนี้หรือว่านำไปใช้กับมือถือ Android นะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับการชาร์จแบบไร้สายนะคะ ก็จะจ่ายไฟอยู่ที่ 7.5 วัตต์ แต่ว่าถ้าสมมุติเอาไปชาร์จนะคะ แบบเสียบสายเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 12 วัตต์นั่นเองนะคะแล้วก็เวลาที่เราเนี่ยชาร์จแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเสียบนะสายชาร์จไปด้วยเนาะ ก็กลายเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ก็วางอยู่แบบนี้ได้เลย แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือคุณชาร์จไว้แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นไร้สายนะกับตัว iPhone แล้วคุณก็เอาสายนะคะมาเสียบเนี่ยออกไปด้านนอกได้เช่นเดียวกันเนาะ ถ้าคุณชาร์จแบบไร้สายรวมกับมีสายนะคะ ก็จะจ่ายไฟรวมอยู่ที่ 10 วัตต์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างสะดวกนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้เป็น iPhone หรือคุณจะใช้ iPhone คู่กับ Android นะคะ หรือว่าคุณจะใช้ในรูปแบบอื่นๆนะคะ อันนี้ก็ดีไซน์กันได้เลยเนาะ และสำหรับเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีระบบความปลอดภัยเนี่ยถึง 9 ชั้นเลยทีเดียว ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 1,590 บาทนะคะ เดี๋ยวมีโค้ดส่วนลดให้ใส่กันลดไปได้อีก 200 เลย และตัวสุดท้ายวันนี้นะคะ คือตัวนี้เลยค่ะสำหรับ ZMI HA719 GaN 3 นะคะ ก็จะเป็นหัวชาร์จ 30 วัตต์นั่นเอง เหมือนที่เรารู้กันแหละว่าจริงๆเนี่ย iPhone 14 ตัว Pro นะคะ สามารถจะชาร์จได้เกิน 20 วัตต์นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยี GaN 3 เวลาที่เราชาร์จเนี่ยก็จะร้อนน้อยกว่า แล้วก็ขนาดตัวของมันนะคะ เล็กกว่าของ Apple เนี่ยถึง 40% เลยทีเดียว แผงวงจรใหม่นะคะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของความร้อนสะสมอีกด้วยค่ะก่อนจากกันไปนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอสรุปราคาแล้วก็มาเล่าโปรโมชั่นดีๆเนี่ยของทาง ZMI นะคะ ซึ่งโปรนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ถึงวันที่ 14 ตุลาคมนี้นะฟังให้ดีนะคะว่าราคาอะไรเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัวแรกตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็น ZMI A01 Crystal GaN 3 นะ หรือว่าหัวชาร์จ 20 วัตต์ตัวนี้ค่ะ จากราคา 499 บาทค่ะ ใส่โค้ดที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้นะ จะได้ส่วนลดนะคะ 100 บาทนั่นเอง และตัวนี้นะคะสำหรับ ZMI P02ZM MagFit นะคะ ก็เป็น Power Bank 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ จากราคา 1,590 บาทนะคะ ถ้าคุณใส่โค้ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็จะได้รับนะคะ ส่วนลดเพิ่มเติมอีก 200 บาทนั่นเอง และถ้าคุณนะคะจะซื้อแพ็คคู่เลยทั้ง 2 ตัวค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 1,990 บาทนะคะ คุณสามารถใส่โค้ดส่วนลดเนี่ยเพื่อลดเพิ่มอีก 300 บาทนั่นเอง วันนี้เนี่ยน่าจะจุใจแล้วนะคะสำหรับอุปกรณ์การชาร์จเนี่ยรวมทั้ง power bank อีกด้วย ฝากไว้มานี้นะคะ ใครที่จดโค้ดไม่ทันก็สามารถอ่านได้เพิ่มเติมใน description เลย วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ